วันนี้กำลังทำงานเหนื่อยเหื่อแตกไปเลยยูเลดี้ยูเลดี้ยูคัดเลดี้เอไอซีแบบยูคัดสมอเอาเลดิไอบนม่เดย์ไอวีเบิร์นซั Blood again in the hand Yes from the cactus you know the spike there right there Yeah. I have to cut o n the cactus stick in my hand You you not cut that way you that way not h a v e cut แต่ Why you not stand in that in another way in another I have to cut from there Oh okay This awkward e u t two together Okay ตัดต้นไม้เตียนหมดเลยนี่ มาใหม่ๆต้นไม้เต็มเลยต้นไม้ใหญ่อันนี <t> ้เปลี hmm. mm ่ยนหมดเนี่ยไอวิวโก้ทั่วเบิร์นโอเคดูฝรั่งทำการกันแอบดูฝรั่งแอบดูฝรั่งเห็นเราทำก็มาทำต้นแรกบอกจะหยุดแล้วก็เห็นเรามาทำมาทำด้วยไว้ งกลัวเสียเปียกพล่งต้นมะยมตัดต้นมะยมเตียนเลยดูดิพลังพลังเวอร์จริงฮะ No cannot burn put it out ได้สว Separ mm ่เฟันอยัยไมิบ เอวิโกโกลซัมอินเดอะกัมเมนแลนด์เล็ดหลดอืมเย็บยูบลัด everywhere นับต e เดี๋ยวจะเผาขยะแล้วค่ะวันนี้กองขยะเต็มเลยดูดิขยะเต็มบ้านเลย อย่าเต็มบ้านเลยโอเคนะคะเดี๋ยวขอทำงานก่อนคะ่ะ